เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักนะคะ จัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจและก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี ที่ได้รับการยอมรับในระดับอาเซียนและก็สากลนะคะ กับรางวัล BRILLIANT ASEAN Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจภายใต้มาตรฐานที่ดี อีกทั้งยังเป็นการการันตีคุณภาพของสินค้านั้นๆนะคะ ในการเดินหน้าต่อยอดแล้วก็ขยายธุรกิจ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ โดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงสุธีเทพจรูญโรจน์นะคะ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว และหนึ่งในนักธุรกิจและก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ได้รับคัดเลือกแล้วก็พิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ให้เข้ารับรางวัล BRILLIANT ASEAN Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด คือธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนะคะ แบรนด์ cosmetic อะชาช่านะคะ แล้วก็สกินแคร์วากะ Hyper Box Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ by อะชาช่าครีมกันแดดเนื้อดีๆ ครีมมูดนะคะ ของผู้บริหารสาวสวยคนเก่ง คุณอะชาช่า คิงสินั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ อะชาช่า คิงส์ค่ะ เป็น ซี อี โอ and President บริษัทอะชาช่าจำกัด แบรนด์ผลิตภัณฑ์ cosmetics อะชาช่าและสกินแคร์วากะ by อะชาช่าค่ะดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่คณะกรรมการชมรมอุ่นไอรัก ได้มอบรางวัล BRILLIANT ASEAN Award Product สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ค่ะ ดีใจที่สุดค่ะ ทำให้รู้สึกว่าเออ Product เรานี้มีคุณภาพเออธุรกิจที่ทำนี้จะเป็นธุรกิจเครื่องสำอางนะคะ เครื่องสำอาง cosmetics ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนี้ตัวชาชานี้จะมีbackground ทางด้านผลิตภัณฑ์ cosmetics ที่แคนาดาและอเมริกามาก่อนแล้วเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ซึ่งเราทำให้แบรนด์ใหญ่ ๆ มาก่อนนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเอ่ออย่าเอ่ยชื่อแบรนด์ดีกว่าเพราะเขามี confidential contract อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้พอดีช่วงโควิด ก็เลยอยู่เมืองไทยก็เลยมาเปิดทำของตัวเราเองค่ะเป้าหมายของเราคือภายในปีนี้เราพยายามที่จะดันแบรนด์นะคะ สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ เข้าสู่อาเซียน แล้วก็เข้าสู่เอเชียนะคะ แล้วต่อไปก็จะทำให้ พยายามเข้าสู่แบรนด์โลกให้ได้ค่ะ ค่ะทราบค่ะว่ามีการแบรนด์ในประเทศไทยมีเยอะในก็คงจะมีการแข่งขันสูงด้วยใช่ไหมคะ แต่เนื่องจากว่าจากรูปลักษณ์ของแบรนด์ คุณภาพของแบรนด์ สินค้าของแบรนด์ และที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อเราพยายามที่จะนำแบรนด์นี้นะคะบริการ เอ่อ consumer หรือผู้บริโภคนะคะ ให้ ทางแบรนด์เราก็เลยมีการดีไซน์แบบขึ้นมา แล้วก็เอ่อนำนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นตอนนี้เราก็มีกันแดดออกมาด้วยเป็นนวัตกรรม Hyper Shield นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อครีม ดี ดี Mousse ซึ่งจะไม่เหมือนกับพวกเอ่อกันแดดที่เป็นเนื้อ emulsion ทั่วไป แต่ของเราจะเป็นเนื้อดีๆ เนื้อดีๆครีมมูสนะคะ ซึ่ง ก็พยายามทำคลิปออกไปเหมือนกันนะคะ พยายามที่จะ educate ลูกค้า ให้ลูกค้าได้รู้ว่าเออเราเราควรจะเลือกกันแดดยังไง แล้วก็ทำผลการทดลองให้ดูด้วยในคลิปเลยว่าเออกันแดดของเราเนี่ยเป็น broad spectrum แล้วสามารถ เอ่อ กันรังสี ยู วี ได้ตั้งแต่ระดับ ยู วี ซี ยู วี บี ยู วี เอ แม้แต่ Heavy Light หรือ Blue Light แล้วก็พวก ไอ อาร์ แล้วก็ N เอ่อ ไอ อาร์ แล้วก็ยัง ช่วย anti pollution ด้วยนะคะ เรากันได้หมด ลองเปิดใจดูถ้าหากสนใจนะคะ ลองลองเข้าไป รับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ at axaxa at อะชาช่า นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ เพื่อรับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ Facebook คือ เพจนะคะ อะชาช่า Professional Cosmetics ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook Fanpage ของแบรนด์อะชาช่าได้เลยนะคะ